ตอนนี้เราอยู่ที่ Angel Landing Trailhead เราขอ permit กันตอนวันอาทิตย์ และวันนี้วันจันทร์ Permit Active เบนกับคุณเอจะเริ่ม hike ซึ่ง trail มีระยะทางประมาณ 5 ชั่วโมง พร้อมยัง ถ้ามาถึงตอนสายๆหรือช้ากว่านี้ ที่จอดรถอาจจะเต็มได้ เราจะ hike ไปจนถึง Scout Lookout แล้วหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปยังโซนนี้ จาก Zion Lodge เราไม่ได้พักที่ Zion Lodge เราพักตรงที่วัดตก แล้วเราก็จะขึ้นไป ต้องระวัง trail จะแคบมากๆ แล้วก็สูงมากๆ ทุกอย่าง โอ้ a little slippery เป็นเจ้าลิงไหม เขาจะได้กลับไปเอาให้ ลองเหยียบดูก่อน แต่เขาว่ารองเท้าเขาโอเคว่ะ อู้ ตรงนี้โอเค ตรงนี้นุ่ม น้องถุงทองตอนนี้รอเราอยู่ที่โรงแรม เราไม่ได้เอาน้องมาเดินด้วยเนื่องจากว่า No dog
แม้ความหนาวเหน็บที่คืบคลานเข้ามายังเดือนมกราคม อย่างที่ทราบกันว่า ประเทศอเมริกานั้น ฤดูหนาวเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน แต่ถึงแม้กระนั้นก็ไม่สามารถหยุดครอบครัวของเรา กับการผจญภัยในป่าลึกได้ และทริปนี้ขอนำเสนอ Zion National Park อุทยานแห่งชาติที่สวยสดงดงามของรัฐ Utah เป็นรัฐที่ฤดูร้อนก็ร้อนมากและฤดูหนาวก็หนาวมากๆ แต่ความสวยที่อยู่ตรงหน้านั้น มันทำให้ลืมไปเลยว่า-7หนาวแค่ไหน อุณหภูมิประจำกลางวันนั้นคือ-5และกลางคืนอยู่ที่-7ทริปนี้เรามีเพื่อนสาวมาด้วยก็คือคุณเอ และเจ้าตัวแสบก็คือน้องถุงทอง แต่ถุงทองไม่สามารถเข้ามาเดินใน park ได้ เนื่องจากห้ามสุนัข น้องถุงทองจึงอยู่รอเราที่โรงแรม และวันนี้เราจะมาเดิน trail ที่ยากที่สุดของ park นี้ก็คือ Angel Landing ทำไมถึงเรียกว่า Angel Landing เพราะว่ามันเป็นหน้าผาหินบางๆ แล้วเราก็ต้องเดินอยู่บนความหนาวความลื่นและความบาง เราไปดูกัน แต่ก่อนจะถึง trail นั้น เราจะเจอ trail ที่ยากอีก trail หนึ่งอยู่ข้างหน้า ก็คือ Scout Lookout เราต้องเดินไปตาม trail ที่โค้งไปโค้งมา ชันลื่นแล้วก็แคบมากๆ และมีความสูงที่ค่อนข้างสูงพอสมควร ตอนนี้เราต้องไปถามคุณเอว่าพร้อมไหม ถามใจเธอดูผนังหินที่เห็นอยู่นี้มีอายุนับพันปี ทำให้ National Park นี้เป็น National Park ที่น่าสนใจ น่าติดตาม และน่าค้นหามากๆ ในผนังบางแห่งเรายังเห็นรอยแกะสลัก รูปสัตว์ รูปคนต่างๆ ของชนเผ่าโบราณที่อาศัยอยู่ในการเดินทางมาจากแคลิฟอร์เนียนั้นถือว่าไม่ได้ยากเลย ขับรถมาประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่ง และหากคุณมาฤดูร้อนหรือ high season ที่คนเที่ยวกันมากๆ คุณสามารถจอดรถได้ที่ Visitor Center จ่ายค่าบัตรผ่านประตู 30-35 ดอลลาร์ เพื่อขึ้นรถยัง station ที่ 1 จาก Visitor Center และจุดจอดของรถบัสฟรีนั้นมีทั้งหมด 9 จุด แต่ในฤดูหนาวที่เรามากันนี้ เราต้องขับรถส่วนตัวเข้ามาจอดที่กอตโต เนื่องจากว่าเป็น trail ที่ใกล้ที่สุดที่จะเดินขึ้นไปยัง Angel Landing และคุณต้องมาแต่เช้า ยิ่ง high season ยิ่งต้องเริ่มเดินกันตั้งแต่ตี 3 ตี 5 ไม่อย่างนั้นที่จอดรถจะเต็ม แดดที่เห็นตอนนี้ไม่ได้ทำให้รู้สึกอุ่นหรือร้อนเลย กลับทำให้รู้สึกว่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เป็นเหมือนเครื่องพ่นฮีเตอร์เล็กๆที่โปรยลงมาจากสวรรค์ ภาวนาให้แดดแรงขึ้นกว่าเดิม เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกาย เพราะปากที่กำลังสั่นอยู่ตอนนี้ ทำให้ปากแตกไปเรียบร้อยแล้ว มือก็แตก ต้องขอบคุณตัวเอง ที่พกอุปกรณ์มามากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่สำคัญ ทั้ง hiking pole spike ถุงมือ หมวกอุ่น ผ้าพันคอที่กัน UV ได้ รวมไปถึงหมวกแก๊ป น้ำดื่ม ผงไฮเดรต และยาต่างๆ แทบจะเรียกว่าพกมาทำไมมากมาย แบกจนหลังแทบหัก นี่คงเป็นต้นนิยามของคำว่าบ้าหอบฟาง ทางที่รถเลี้ยว คดเคี้ยวไปมา และวิวที่สวย ทำให้เรา มัวแต่ถ่ายรูป จนลืมคำว่าเหนื่อย ถึงแม้หัวใจจะเต้นเร็วมากๆตอนนี้แทบจะหลุดออกมาจากอก แต่ความพยายามนั้น มีมากกว่าความเหนื่อย วิวที่เห็นข้างหน้าบันไดที่โค้งไปมา เหมือนตึก10ชั้น เทียบกับเวลาที่เดินขึ้นมาทั้งขึ้นและลงในทริปนี้ใช้เวลารวม 3 ชั่วโมงครึ่ง แต่โดยเฉลี่ยแล้วหากคุณไม่เคยเดินป่ามาก่อน คนส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง เราจะเห็นหลายๆทีม ที่กำลังเดินขึ้นมาและบางทีมที่กลับลงไป แยกสเกลลูกเอานี้เป็นแยกวัดใจ ที่ทำให้เห็นว่า ถ้าคุณไม่อยากไปต่อ จงพอแค่นี้ แต่ถ้าหากจะไปต่ออ้อมไปด้านหลังเขา นั่นคือ trail ใหม่ที่เริ่มสตาร์ทขึ้นไปยัง Angel Landing ที่มีความลื่นและชันกว่านี้ 2 เท่า และแดดที่แผดขึ้นมามากขึ้นตอนนี้ ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า แกะห่อข้าวมากินก่อนแล้วค่อยไปต่อดีกว่าไหม และข่าวดีของคนจนในวันนี้ก็คือ ตอนนี้คุณเอได้ทิ้งเราไว้กลางทางแล้ว เนื่องจากนางเจอวิวสวยๆ แล้วก็อยากปักหลัก นอนแคมป์อยู่ตรงนั้นรอ นางจึงขอพอแค่นี้ แล้วกลับลงไป trail แม่น้ำ เพื่อตั้งเต็นท์แกะห่อข้าวมากินรอ ในขณะที่เบนตอนนี้ มีวาฟเฟิลครึ่งชิ้นที่พกมาจากโรงแรม และช็อกโกแลต1บาร์ น้ำอีก2ขวด เบนตัดสินใจที่จะไปต่อยัง Angel Landing จึง move on มาที่หลังเขาเพื่อไป trail ต่อไป มาถึงจุดนี้แล้ว ทุกๆคนเริ่มกลับลงไปหมด ความเงียบในที่ไม่มีเสียงเพื่อนร่วมทาง ไม่มีเสียงใครเดินข้างๆ ทำให้รู้สึกว่า ฉันกำลังเดินอยู่คนเดียว ในป่าใหญ่ ในป่าลึก และสิ่งที่ฉันได้คือความสงบ มาถึงจุดนี้สิ่งที่ทำได้คือ กึ่งวิ่งกึ่งเดิน หรือที่บ้านเราเรียกว่าวิ่งเปรี้ยวนั่นเอง ฉันต้องรีบจ้ำ เพราะฉันไม่อยากกลับลงไปตอนที่พระอาทิตย์ตก แต่บางครั้งความสวยก็ดึงดูดทำให้เราช้าลง เพราะเรามัวแต่มองหิมะ และหุบเขาด้านหลังนี้ เต็มไปด้วย owls นั่นก็คือนกฮูกนั่นเอง โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบนกฮูกมากๆ จึงพยายามจะจอดและหาดูมัน แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะไม่เจอเลยสักตัว เนื่องจากธรรมชาติของนกฮูกนั้น มันอาจจะหลับอยู่ในตอนกลางวัน และตื่นมาหากินในตอนกลางคืน แต่ฉันคงจะรอดูมันหรอกนะ ไม่สิ ฉันต้องรีบเดิน ฉันก็จ้ำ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 เดินไป สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า ชิหายแล้ว ฉันนะเอาสไปซ์ไว้ที่รถไม่ได้เอาถือมาด้วย ในขณะที่บางทีมที่กำลังจะขึ้น เขาก็ใส่กัน ฉันไม่มีสไปซ์ สไปซ์ก็คือลักษณะเหมือนขาแมงมุม มีความคมเป็นเหมือนใบมีด เอาใส่ไว้ใต้รองเท้า เพื่อเวลาที่เราเดินบน snow หรือบนหิมะ จะทำให้เราไม่ลื่น โชคดีที่รองเท้าของฉันมีเขี้ยวแหลมคมลึก และมีไม้โพมาด้วย2อัน ฉันก็จึงตะเกียกตะกายไปตามทางที่ลื่นกว่าเดิมแคบกว่าเดิม และชันกว่าเดิม เพื่อที่จะไปให้ถึงยอด งานนี้ฉันบอกตัวเองซ้ำอีกว่า ไม่น่าเลย ไม่น่าลืม สมองนะสมอง ด้วยความที่เปลี่ยวแสนเปลี่ยวใน trail นี้ ไม่ค่อยเจอคนเหมือน trail แรก ก็เพราะว่าคุณต้องขอ permit ล่วงหน้าเพื่อที่จะเดินขึ้นไปยัง Angel Landing และหากใครที่ไม่มี permit ก็ไม่สามารถเดินขึ้น trail Angel Landing ได้ โชคดีที่ฉันขอ lottery permit ได้ ซึ่งวิธีการนั้นคือคุณต้องเข้าไปยังเว็บ recreation.gov.gov นั่นเอง แล้วระบุชื่อนามสกุล วันเดือนปีที่จะขอพร้อมด้วยจ่ายค่า permit เป็นเงินเพียงแค่ 6 ดอลลาร์ ไม่ว่าจะเป็น Half Dome Mount Whitney Angel Landing หรือสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวไปมาก ๆ ใน United States of America คุณต้องขอ permit ขึ้น trail สำคัญสำคัญ นอกจากว่าคุณจะเที่ยวน้ำตกและชมวิวภูเขาข้างล่างนั้น คุณไม่จำเป็นต้องใช้ permit การที่เขาต้องให้ขอ permit เพราะว่าบางทีมีคนจำนวนมากเกินไป มาอัดกันอยู่ในที่แคบๆ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้ ตอนนี้ต้องบอกว่า ใช้หน้าขาเยอะมาก เพื่อที่จะจิก หิมะที่มัน frozen เป็นน้ำแข็งลื่นๆ ขึ้นไปตามทางบันไดที่คดเคี้ยวและแคบ ไม่มีที่กั้นไหล่ทาง หากฉันลื่นแล้วหน้าปักขิดลงไป ตามภาษาเหนือนั้นฉันบอกเลยว่า ตายแล้วตายแล้ว เฮวสถานเดียวนะ พี่น้อง ฉันก็พยายามจะเดินไม่ให้ปักขิด ฉันก็ทั้งจิก ทั้งหนีบ ทั้งบิด ต้องเดินเหมือนคนที่ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ แต่ฉันไม่ได้ปวดหรอก ฉันต้องพยายามเดินแบบนี้ เพื่อให้จะให้ผ่านไปยังโค้งสุดท้ายให้ได้ เพราะฉันอยากรู้ว่าข้างบนนั้น เมื่อฉันขึ้นไปถึงยอด ฉันจะเห็นอะไร กล้องของฉันก็ดูเหมือนว่าภาพจะกระตุกกระตุก เนื่องจากตั้งความละเอียดไว้ที่ 5.7K ครั้งหน้าจะตั้งไว้แค่ 4K เท่านั้น ไม่น่าเลย และฉันก็เริ่มอุ่นใจ เมื่อเห็นมนุษย์สองคน คนที่นี่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก เมื่อเราเดินผ่านใครเราจะ say hello แล้วถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างข้างบน เขาบอกฉันก็ยังไม่ได้ขึ้นเหมือนกัน ฉันกำลังจอดใส่สไปค์เพราะลื่น แล้วฉันก็มองเห็นยอดเขาที่ฉันกำลังจะขึ้น สิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้คือกำลังใจที่มีผลักดันตัวเองให้ไปต่อ เมื่อขึ้นมาถึงณจุดนี้ ซึ่งเป็นยอดเขา ที่มองเห็นทาง ขึ้นเคเบิลข้างหน้า ฉันก็เริ่มหัวใจพองโตอีกครั้ง และพยายามดันตัวเอง ให้ไปถึงตรงนั้น กินข้าวกินช็อกโกแลตเพื่อที่จะได้มีแรง โหนขึ้นเคเบิล ณ ตอนนี้แบตเตอรี่ของกล้องเหลือ 14% ฉันรู้สึก วันนี้มันวันอะไรหนอ นอกจากไม่ได้เอาสไปซ์มาแล้ว ยังไม่ได้เอาแบตสำรองมาด้วย ฉันไม่รอช้า รีบดิ่งไปที่เคเบิล เตรียมตัวที่จะขึ้นเคเบิลโดยการสวมถุงมือ เก็บ pole ไว้1อัน ดื่มน้ำ สูดหายใจ ลืมบอกไป ฉันพกถังออกซิเจน 10 ลิตร แบบ Portable มาด้วย คุณสามารถซื้อมันได้จาก Amazon ในราคาแค่ 15 ถึง 20 ดอลลาร์ต่อ 1 ถัง และใช้หายใจได้มากกว่า 3 ชั่วโมง หากคุณไม่สามารถหายใจในที่สูง ซึ่งมีออกซิเจนต่ำได้ นั่นเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุด แต่ครั้งนี้ฉันไม่ได้ใช้มัน เพราะโดยส่วนตัวเป็นคนชอบอากาศหนาวอยู่แล้ว ยิ่งหนาวเท่าไหร่ ฉันยิ่งรู้สึกมีสุขภาพดีเท่านั้น กลับกัน ถ้าเจออากาศร้อนๆ สิ่งที่จะเป็นคือภูมิแพ้ ในช่วงหน้าร้อน กิจกรรมที่จะทำได้ออกกำลังกายได้คือ water sport อย่างเช่น boogie board หรือนั่งดูคนเซิร์ฟ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ต้องเช็ค permit แต่เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ ก็ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องโชว์ เราสามารถพก permit มาได้โดยโชว์จากมือถือ อีเมล หรือปริ้นมา ถ้าหากคุณไม่มี permit จุดนี้ห้ามขึ้นเด็ดขาด เนื่องจากเป็นจุดที่อันตรายมากๆ คุณต้องโหนเคเบิล คุณต้องสวม spike ที่รองเท้า และคุณต้อง watch your step ทุกๆก้าวเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากลื่นตกลงไป จุดนี้ไม่มีฮอมารับ และไม่มีใครสามารถช่วยพาคุณลงไปจากจุดนี้ได้ ฉันจึงใช้เวลาไปอย่างช้าๆ ในขณะที่แบตเตอรี่ของ GoPro 11 ก็หมดลงไปอย่างช้าๆเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ระหว่างทางที่ผ่านมา ถือว่าคุ้มค่ามากๆกับความสวยงาม ที่สูดเข้าไปให้เต็มสองตา หัวใจที่พองโตทำให้รู้สึกว่าต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เพราะมี trail อีกหลาย trail ที่จะต้องไปเดิน ทั้ง trail ที่อยู่ในถ้ำ trail แม่น้ำ และก็ trail ที่ต้องใช้จักรยานไฟฟ้าปั่นชมไปรอบๆ park หากคุณอยู่ใกล้กับรัฐ Utah คุณสามารถมา hiking Zion National Park ได้ ซึ่งเปิด 365 วัน ไม่มีวันปิด และเป็น park ที่มี campground สวยๆ มากมายให้คุณได้เลือกนอน เย็นนี้เราก็ต้องกลับไปหาน้องถุงทองที่ฮิลตัน เรานอนกันที่ Hampton Inn Suites by Hilton ซึ่งน้องถุงทองรอเราอยู่ที่นั่น น้องถุงทองดูท่าจะไม่ชอบอากาศหนาวเอาเสียเลย แต่การมาเที่ยวหน้าหนาวนั้น โรงแรมจะถูกกว่าหน้าร้อน แต่ร้านอาหารส่วนใหญ่จะปิด แนะนำให้คุณพกมาม่าลูกชิ้นมาต้มเอง หรือนำเตามาทำอาหารกิน จะสะดวกมากๆ และทริปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ติดตามชมได้ใหม่ ทริปหน้าที่กำลังจะอัปโหลดก็คือ Horseshoe Bend Arizona ที่เราไปแวะหลังจากที่เราออกจาก Zion National Park และทริปต่อไปที่เราจะไปไหนนั้นยังไม่บอก ยังมีอีกหลายทริปที่กำลังเรียงมา หากท่านชอบกรุณากด Subscribe ยิ่งชอบมากยิ่งซับแรงๆ จะขอขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ